ชาวราศีตุล หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายน ชาวราศีตุลงานกำลังมาเลย มีเข้ามาเรื่อยๆ ช่วงนี้คงเร่งสร้างเนื้อสร้างตัว สร้างหลักฐานอาชีพให้แก่ตัวเอง ต้องทุ่มเทกำลังกายกำลังใจในการทำงานอย่างเต็มที่ มีเกณฑ์วิ่งเดินทางหรือออกงานสังคมบ่อยๆ มีเรื่องเครียดๆอยู่หลายเรื่อง และอาจมีเรื่องผิดใจหรือเข้าใจผิดกับผู้หลักผู้ใหญ่บ้าง เรื่องสุขภาพยังคงมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ ญาติผู้ใหญ่จะมาหาเยี่ยมเยือน หรือมีเรื่องมาวานให้ช่วยทำธุระให้ค่ะ ด้านการเงิน ช่วงนี้รายจ่ายมาจ่อรอคิว เป็นแถวเลยทีเดียว โชคลาภการเงิน ถึงจะมีเข้ามาก็เป็นลักษณะทุกขลาภหรือเป็นเงินที่ได้คืนมาจากลูกหนี้ที่หยิบยืมไป หรือมีเกณฑ์ใช้จ่ายกับเรื่องการเดินทางท่องเที่ยวไปต่างแดนถิ่นไกล ช่วงนี้ไปไหนมาไหนก็ระวัง อย่าเผลอทำเงินหาย และระวังพวกมิจฉาชีพด้วยค่ะ ด้านการงาน มีงานเข้ามาให้ทำหลายอย่าง จนไม่รู้ว่าจะเริ่มทำงานไหนก่อนดี คงต้องกลับไปคิดทบทวนลำดับงานที่ต้องทำกันใหม่ งานที่ทำมีเกณฑ์ได้ทำงานเปิดร้าน เปิดกิจการร่วมกับเพื่อนๆ การงานอะไรใหม่ๆ ต้องใช้ความมุมานะอย่างมาก จึงจะประสบความสำเร็จนะคะ ด้านความรักสำหรับคนโสด ช่วงนี้ความรักยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ ถ้าแอบรักแอบปลื้มอยู่ห่างๆ ก็จะมีความสุขดี แต่ถ้ามีแฟน ช่วงนี้แฟนมักใช้อารมณ์อยู่บ่อยๆ ก็ต้องทำใจ สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว หลังจากที่ห่วงทำแต่งานมากจนเกินไป ก็เริ่มกลับมาให้เวลากับครอบครัวมากขึ้นค่ะ